1,700เว้ยเฮ้ย ไปมา เบียร์ขึ้นเยอะๆมาซ้ายว่ะเฮ้ยไม่ใช่มาเทียมเม็ดซ้าย เฮ้ยจะทิ่มเราแล้ว ทำลายตัวทิ่ม ทำลายตัวทิ่ม โดดต่อมาไม่ต่อครับโค้งขึ้นไป ไปครับเชื่อมความสัมพันธ์หนึบๆไปครับเม็ด กินครับ ดันครับ มาพิวครับ จ่อไว้ครับ โอ้โหหนีทางนู้นเสียทีมก่อนเลยครับ แทงเข้าไปครับ แทงเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ ทำอะไรวะ ชึบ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  อ่ะมาจอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตายครับ แทงแม่งครับผมแทงมา ทำอะไรโอ้มีพิวด้วยเว้ย ไปครับโคน โอ้โหดันมาตรงๆเลยเว้ยเฮ้ย ใช้ร้ายนี่หว่า ไป เข้ากองกำลังครับ แทงแม่งเลยครับ ยาวๆครับยาวๆ ให้กินเว้ยเฮ้ย กินหม้อ แทงครับ กินครับผม เดี๋ยวดูดีแม่งกระโดดลุกอะไรได้ไหม โดดลุกอะไรไม่ได้กินครับ ไปโดดครับ กินหม้อ เอาว่าโดนม้าเปิดกินเลยนะครับไม่สนใจนะ โดนหมดเลยนะเราชนะนะครับเพราะว่าเรามีม้ามากกว่า1ตัว ถ้าเขาจะเล่นแบบเปิ่นๆนะ โดดก็คือเรือหายนั่นเองครับเรือลำบนหาย ถ้าเขาโดดลงมาลุกข้างล่างผมเอาเรือกินเลยนะ เอาเรือกินเลยครับผมไม่คิดเยอะ เขาจะต้องตัดสินใจแล้ว เรือลำบนเขากำลังจะโดนหม่ำ เอาว่าพี่แรงปะล่ะหมดปะล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นให้ผมกินเหรอ พี่แพ้หรือเปล่า โลเน็ก ขึ้นไปขึ้นไป ไงมาเทียมเม็ดซ้ายก็เอา เม็ดซ้ายมานี้เราเปลี่ยนแผนเรารู้แล้วเขาเล่นเป็นเม็ดซ้าย ไปเตรียมแทงครับเตรียมทิ่ม กินเลยครับกินเลยครับเปรี้ยวครับเอาเรือกินเลย ยังไม่ดันมายังไม่ดันมานี่ไม่ดันไม่ไล่ก็ไม่หนีอ่ะเปรี้ยวครับ ไล่แล้วต้องหนีแล้วไปครับผม ดันครับ ไปครับ เฮ้ย โอ้แปลกดีกินครับ เขาน่าจะเอาม้ากินนะผมเดา เอาโคนกินว่ะ กินครับ ไปครับ ไปครับ กินครับผม เดี๋ยวเราได้เบี้ยตัวบนอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปครับผม เม็ดไป ยึดพื้นที่ก่อนสวยๆ เดี๋ยว กินตัวนั้นสินนะมูม้าแป๊บนึงนะ เอาแทงแม่งเลยดีกว่ามา โอ้โดนกินม้าว่ะ อ่ะมาแลกกันยอมโดนกินม้า ผมยอมโดนกินม้าครับ ไปครับ น่ากิน อ่ะถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวตาย อ้าว เดินตานี้ลุกดีครับ เอาม้าปิดเหรอ อ่ะแทงเข้าไป แทงม้าแทงม้า ทำอะไรกินอะไรได้ปะกินอะไรไม่ได้ กินอะไรไม่ได้นี่หว่า กินครับ ไป แยงเข้าไปหนึ่งทีครับกินไม่ได้ผมรู้ว่าเขากินไม่ได้ กินเรือลำเรือหายนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะลุกกินเรือแล้ว ลุกกินเรือครับผม เต็มกิน ม้าถอนก็ไม่ได้ครับถอนหาย